ภาเวนะเอหิมาตาปิตุนังสุภาเวนะ เอ หิอาคาทังปิยังกายโยติสาปะโมขังอาจาริยังเอหิเอหิเอหิ อุกาสาอุกาสาอิติปิโสภะคะวะข้าพระเจ้าเจ้าวากุกาคาคังะกะกาชะจยะตตะทาทานาปะปะภะภะมะยะละละวะสหาระอังทรงอาทรงอาทรงอีทรงยีทรงอูทรงอูทรงอีทรงโอทรงอังทรงเอาทรงอาทรงสัพพสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ อาหังวันทามิตัง กูจะสุภคาถากูจะสุภคาถากูจะสุภคาถาขึ้นเหนืออกกูจะยกภคาถาขึ้นเหนือเกียรติบรมครูของข้าพระเจ้าเธอยกให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายเป็นเอกแก่คนทั้งหลายเอหิใครใครปิยังมะมะ ข้าชาอามมหิโอกาเสติทาหิทาหิทาหิ สาธุสาธุอิติปิโสภะคะวานาถอดโมถอนพุทธอนทาเคลื่อนอย่าเลื่อนหลุดลอยสัพพะทุกข์สัพพะโภคสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรอันใดๆของเธอทั้งหลายจงมาลายหายสิ้นด้วยเตชะวาทิยายของข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งครูอาจารย์ พร้อมทั้งครูบาอาจารย์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนะ